สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วนะหลังจากที่ห่างหายกันไปโคตรนานเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงฝึกงานนะครับของเด็กมหาลัยนะฮะก็ มาก็เป็นแพทที่ Seven Knights แม่งเปลี่ยนทั้งเซตเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว ดูดีกว่าว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะ อย่างแรกเลยนะ เอ้าผิดโทษโทษ นี่ costume ทั้งเซตเลย Seven Knights
But I also don't. But I
<coughs> นี่แหละ ดูความสวยงามกันเอาเองนะครับผมรีบนะฮะ เพราะว่า เราจะไป ทำทีม Seven Knights โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูที่เอ่อ arena โอเค อยู่ สองพันสามร้อย นะครับเพราะว่าตกนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ทีม Seven Knights ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวจัดก่อนแล้วค่อยมาอ่ะคลิปหายแล้ว จัดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาพูดทีเดียวเลยโอเค แป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค ก็ผมมี Seven Knights ทั้งหมด ห้าตัวนะครับไม่มีสไปซ์ไม่มีเดลโลนนะ ก็เรามาดูของกันรู้สึกว่าจะกระตุกนิดหน่อยนะ โอเค เจฟครับเวลสามสิบบวกห้า ใส่ สองคิ จริงๆเป็นตัวฟาร์ม เด็กนะแต่ว่าเอามา ลองดูไหนๆก็มันปรับและโหดขึ้นแน่นอน ผมจะไม่อธิบาย skill มากนะครับเพราะว่า มันอ่านเองได้นะ อืม โอเคไหม ไปอ่านกันในคู่มือเนาะ <laughs> โอเคสองเลือดแล้วก็สองคิ ส่วนนะมีอะไรใส่ไหมอันนี้ใส่เป็น ตาบอด ไอรีนครับเหมือนเดิม สองเร็วสองเลือด เอ่อ เขาเรียกอะไรนะประดับ ประดับใส่เลือดนะครับแล้วก็ตามนี้เลยเจม เจมไม่มีอะไรมาก ลูดี้เหมือนเดิมครับสองเร็วสองเลือดฮะ แล้วก็ตีติดช็อตนะครับ ตีติดช็อตนี่มันซ้ำกับคิดเปล่าวะไม่เป็นไร เปลี่ยนได้ไหม อืม อืม ไม่เป็นไร คิดเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนนะเพราะว่าหาประดับเดทไม่ได้ครับ คิดครับสองเร็ว สองผมเปลี่ยนเป็นสองโต้แล้วนะ <laughs> เพื่อความโหดประดับใส่ ติดช็อตนะครับแล้วก็เจมเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากราเชลครับยังไม่ได้เปลี่ยนของเลยโทปานหมดนะ หนึ่งจุดออนหนึ่งคีครับแล้วก็ หนึ่งเลือดหนึ่งบล็อก ตีเป็นใบครับแล้วก็เนี่ยเจมกากาก เอาตามนี้แล้วกัน นะ ไป ดูว่าทีมงาน Seven Knights เราจะเก่งขึ้นมากขนาดไหน นี่ไม่มี เอส เป็นตัว boost damage เลยนะ มีแค่ไอรีนนะ ไป ลุยกันดีฝ่า กระตุกหน่อยนะ เออ ไม่รู้เป็นไร โอ้แม่งมาถึงโดนโต้เลย อืม รูดี้ยกโล่ครับ <laughs> ประจำ อุ้ย โอ้ฝั่งเขาใช้ได้เลยนะ เหลือสามเป้าแล้ว คิด ติดเดทไปสิ โอ้โห เอาว่า เอาว่า ตีติดเดท เจ็ดโด เอาดิ โดนทะลุบัฟไปเมื่อกี้ ใช่เปล่าวะ ทะลุเปล่าวะเจฟ ลาเชลครับ ฟื้นขึ้นมา อืม คิดเนี่ย ตีติดเดทไป อืม ติดช็อตไปหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ คิดแม่งตีติดเดทอย่างนี้เลยเหรอวะ ตอนแรกนึกว่าต้องรอให้มันเป็นอันเดทก่อน เอาวะ เอาวะ ติดช็อตด้วยเป็นไงล่ะ อืม ทะลุปั๊บไป โดนเร่งครับ ยกโล่อีกแล้ว รูดี้ ไม่มีอะไรทำหรือไง โอ้โห ลาเชลล่วงมาแล้ว นี่จิ้ม ดูดเลือด <laughs> ดูดเลือดให้เต็มก่อน ปลอดภัย เอาเว้ย เอาเว้ย อ้าวล่วง นี่ไงฟันเดลโลนมา เอาตีไม่โดนเดนนะเมื่อกี้ โอ้ท่านี้แรง อืม ยิ่งจำนวนเหลือน้อยจะยิ่งแรงนะครับ ช็อตไป อันนี้ยังเป็นทะลุบัฟอยู่ แล้วก็ไม่สนพลังป้องกัน เดลโลนปรับ อ้าว ตีติดเดทอีกแล้ว โอ้โห คิด สุดยอดว่ะ นาย เดี๋ยวเราจะรีบหาประดับเดทให้นายนะ คิดจ๋า ต่อครับ สองพันสามเอง จิ๊บจิ๊บใช่ไหม
Enlightenment comes from within.
กระตุกกันบ้างหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะกระตุกไหม แต่หน้าจอตอนนี้แม่งอืดๆ ของเขามีเอสนะ ของเรานี่แบบเพียวๆ อืม ล่วงไป โอ้โดนสตันด้วย โดนไหม อุ้ย เจฟยังรอดฮะ โอ้โห เอาดี เอาดี สามเป้า โอเค อือหือ ไม่เข้าครับ อ้าวเฮ้ย โดน โดนเดทว่ะ โอ้ท่านี้ก็แรงเหมือนกัน ไม่สนพลังป้องกันแล้วก็ตีติดคีนะครับ ผมรีบมากเลย ผมอยากลง arena ผมรีบทำคลิปแล้วก็ โอ้โห ตีติดเดทอีกแล้วอ่ะ คิดผมบางแล้วนะครับ เพราะเปลี่ยนเป็นสองโต้แล้ว เนี่ยมันโต้แน่นอนอ่ะ ติดเดทอ่ะ อ้าว ล่วงไป นี่ไง ติดเดทติดช็อต โอ้โห สถานะคิดแม่ง เอาว่ะ ปรับใหม่แม่งไฉไลเว้ย ไฉไลกว่าเดิมเว้ย เอาเว้ย นี่ไง ติดเดทไปน้อง ติดเดทไปน้อง เฮ้ย เจ๋งว่ะ นี่ถ้า ถ้าได้ประดับเดทมาด้วยนะ โอ้โห บอกเลยตีทีเดียวล่วง อืม จิ้มไป จิ้มไป ทำไมรูดี้มันยกโล่ก่อนตลอดเลยวะ เฮ้ย แม่งเปลี่ยนเป็นห้าเป้าเลยนี่หว่า ชิบหาย โดนใบกี่ตัว เฮ้ย เจฟไม่โดนว่ะ เรียบร้อยครับ ตัดตัว damage เข้าไป นี่ไงติดเดทติดช็อต <laughs> สุดยอด อู้ท่านี้ นี่ไงดูความแรงของเจฟ แล้วตัวเองแม่งไม่ติดสถานะด้วยสาม turn แม่งมากกว่าสไปค์อีก เจฟแม่งกลับมาแน่นอนอะรอบเนี้ย ทะลุ buff อีกแล้ว นี่ไงสับติด <laughs> แม่งติดทั้งเดทติดทั้งช็อตเลยเว้ย คือแม่งเปอร์เซ็นต์มันเท่ากันหรือว่าไงวะ เชี่ย let's go นี่ไงเอาไม่ติด โอ้ถ้าติดเดทนั่นล่วงไปแล้ว ดูดิยกโล่อีกแล้วครับ นี่จะเอาไปสู้กับทีมที่มีเอสมีอะไรได้สบายมาก เราสองฮิตตายครับ ริโป้ก็ริโป้เถอะ เร่ง turn ไปดูดิ อ้าว เจฟแม่งอัดทะลุ buff ทะลุ buff เสร็จแม่งติด burn ด้วย โอ้โห เป็นอะไรที่ perfect ติดช็อตไหม ติดไปครับ อืม ติคิไม่ติดเดทโอ้ย ประดับเดทเดี๋ยววันนี้หาเลยเนี่ยคืนนี้แม่งหาประดับเดทแล้วแม่งไม่ไหวละ เพราะไม่ได้เล่นนานมากครับ ส่วนมากเข้ามาล็อกอินเฉยๆ เช็คชื่อ ต่อ
Enlightenment comes from
ฝึกงานกลับมาก็ อาบน้ำนอน เล่นบ้างนิดหน่อย กี่พลัง กี่พลัง เอาเว้ยเจฟโอ้โหไม่งออกท่านี้เลยเหรอเอาว่ะ หายไปสามไม่สามดิรอดหนึ่ง เอสแม่งรอดนะครับเอสแม่ง มัน ไม่ตายในครั้งเดียวนะ ยกโล่อีกแล้วผมว่าผมต้องตัดรูดี้ <laughs> เอารูดี้ออกใส่ดิโป้ได้ไหมนะ เพราะว่า อือหือระวังนะลิงมันแม่งเอาไว้ทะลุบัฟไปครับเรียบร้อยเนี่ย หายหาย เฮ้ยลิโป้ ระวังโดนโต้นะ นี่ไง <laughs> มันไม่สะใจว่ะ โอ้ชอบอ่ะนี่รอมานานเลยตีธรรมดาติดเดทเนี่ย นี่ไงสาดไปก่อนแล้วค่อยตีอีกที โตมาโตกลับนะเว้ยเอาไม่โตว่ะ โดนสตัน เฮือ ดูดิเร่ง ไหนๆมึงก็มีเร่งเทิร์นนั่นแหละ สวยงามมาก Seven Knights แม่งปรับยกแผงก็โหดยกแผงสิครับไหนรออะไร หรือว่าอยู่ สองพันสาม มันยังกระจอกอยู่วะ เดี๋ยวต้องต้องเป็นลุ้น สามพัน นะ เฮ้ยมีแลกหน้าด้วย อืมตายไป ตายไม่ฟื้นด้วยแลกหน้า โอ้โหโดนยิงว่ะท่านี้มันทะลุบัฟ โอ้โหตีแรงอยู่กันนะเนี่ย ตามเป้าสิบเดส อืม เอาวะมันฟรีเจฟว่ะ เอาเว้ยเอาเว้ย ไอรีนครับช็อตไป โอ้โห หลุดเลือด <laughs> ตีติดเดทแม่ง ไปแล้วครับ ลาเชลฮะ กี่ตัวครับ สาม ตัดตัว damage ไปหนึ่งตัว หืม เดลโลน เดลโลนมันปรับอมตะเป็นฮิตแล้วหรือเปล่าวะ นี่ไง ติดเดทไป โอ้ย โดนโต้ ติดช็อต เอาทะลุ อืม อ๋อ เป็นฮิตแล้ว เดลโลน ใช่เลย โดนใบด้วย นี่ไง เป็นฮิต เดลโลนมันปรับเหมือนตอนอเวกแล้วเลย
Royals do it elegantly.
สองพันสี่แล้ว อ๋อ สักสิบรอบแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันนานไป เดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะครับ จากที่ จากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนาน โอ้โดนโต้ นี่จิ้มเข้าไป ยกโล่อีกแล้วครับ ดูดิ ไอรีน นี่ขนาดเลือดเยอะแล้วนะ ไอรีนนะ อ้าว ติดเดท ทะลุครับ อื้อหือ เกือบเกลี้ยง ช่วงนี้ตัวเขาเล่นตัวอันเดทกันเยอะนะ โอ้ตีไม่เข้าเลยอ่ะ ไอรีนสี่สิบ ทำดีมาก ไอรีน กะเป้า ซึมเรียบร้อย โอ้ย ไม่ติดเดท โอ้ไม่ติดอีกแล้วอ่ะ อ้าว เจฟล่วงว่ะ เร่งเทิร์นไปครับ เหลือสองพระเอกฮะ คิวอยู่แล้ว สองพระเอก ยังไงก็ชนะ เอาเฮ้ย <laughs> แม่งล่วงต่อหน้าต่อตากูเลย นี่ไงฟัน อีกที เฮ้ย ระวังนะเว้ย เอ้า เชี่ย แม่งติด <laughs> ติดช็อต งงดีครับ อืม
Does anyone require my assistance?
สองพันสี่ กว่าจะถึง สามพัน โอ้โห นานอยู่ ตัดไอรีนไป ตัว damage คิดไป สวยงามมาก เหลือเอสนะครับ เอส ยังเป็นตัว boost damage ไม่เป็นไร แต่เรามีรูดี้ รูดี้ก็ทำให้เราอึดขึ้นเยอะเลยนะ ไป ลด damage ไปครับ ฝั่งเขามีเจฟสี่สิบว่ะเฮ้ย โอ้โห อืมติดช็อตไป เอาว่ะทะลุบัฟบ้างดีโอ้ตายเลย ติดเดทหน่อย โอ้โหไม่ติดนะครับ นั่นแหละใช้ท่านี้ดีมาก รู้ดิหน้าที่มึงแล้วแหละ <laughs> ไม่ต้องก็ได้ครับใช้คิดก็ได้ โอ้คิดแม่งเก่งอ่ะ โอ้ ผมนี่ทีมคิดเลยเนี่ยอวยมาก ทีมคิดนะครับแต่ว่าเจฟเป็นตัว damage หลังนะ มา เออสามหกเลยเว้ย สามหกเลย ยกโล่อีกแล้วครับ มันยกทีไรนี่โดนเร่งทุกทีเลยอะ พอโดนเร่งปุ๊บแม่งก็โดนตีก่อน ตายก่อนอืมติดเดสติดช็อตเข้าไป เฮ้ยแล้วมันไปเร่งตัวนั้นทำไมวะ ชิบหายแล้วแล้วใครจะไป แล้วใครมันจะเร่งกี่พลังวะเนี่ย มาเชล อืม เฮ้ยโดนแล้ว โอ้โหล่วงอะตัวบูทกู ไม่เป็นไรฮะ ยังแรงเหมือนเดิม เจ๊ผม ยังไงก็แรง เอาวะรอบนี้ยังไง ทะลุอือหือ โอ้ยเจ๊ผมจะตายแล้วอ่ะ คิดแทงไว้ ติดเดทไปนั่นแหละสวย โตกลับไม่เป็นไรโอ้ยโดนเร่งว่ะ เร่งเทิร์นว่ะ อีกนิดเดียวคิด เออ ยังไงโอ้โดนตันอีกอะ ดูดิโอ้โหล่วงไงอย่างเงี้ยชิบหายละ โอ้เอามาพาด เอาวะเอาวะ ไม่เป็นไรรูดี้ผมอึดนะ ติดเดทสวยมากอีกทีอื้อหือ ชิบหาย โอ้ตาย เฮ้ย โหนิดเดียวอะ แม่งรูดี้ แม่งเสือกไปยกโล่ก่อนแม่งถ้าตามเมื่อกี้ถ้ารูดี้ไม่ยกโล่มันจะ มีโอกาสชนะไหมวะ มันยกเสร็จมันโดนเร่งเทิร์นเลยอะ ไม่เป็นไรตาเดียวเองโห เนี่ยยกอีกแล้ว อืม ลาเชลกู อืม ติดไป เออ เอา โต้ไป แต่มันอึดมากเลยนะ รูดี้ มัน มันล็อกบล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ แล้วไปตีตัวนั้นทำไมอ่ะ ลาเชล โดนสตันอีก เฮ้ย เอาว่ะ เจ๊มันไม่ติดไง เออ มันดีอย่างเงี้ย โห ตีติดใบด้วย อ๋อ สวย สะกิดไปน้อง นี่ไงแทก ทะลุ สวยครับ อืม จิ้ม สองฮิต เรียบร้อย โอ้โห โดนโต้ โดนโต้ ดูดิ เด้งหน่อย สวยงาม นี่แทกเข้าไป แทกอีกที ในนี้แม่งลาเชลน่าจะกากสุดนะ โทปาสหมดไม่ได้เปลี่ยนของเลย ไม่ได้เปลี่ยนของหน่อยนะ วันนี้ก็น่าจะต้องทิ้งไว้สัก สองพันห้าร้อย แล้วมั้ง คลิปมันจะนานไปนะ อ๋อ เขาก็มี อู รูดี้สี่สิบอ่ะ เอาไงอ่ะ เออ ยกด้วยดิ รออะไรล่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำเจ็บเยอะ อือหือ คิดนิดหน่อยกู นี่ไงช็อตไปสัตว์ ตัดตัว damage ไป เรียบร้อย อุ้ย มันตีแรงอ่ะ ขี้บ่อยด้วย นิโป้เขา สองขี้ปะเนี่ย เจ็บ จัดหนักซะหน่อยสิ อืม ช็อตไป อือหือ เกือบไปแล้ว เอาเว้ย เอาเว้ย ล่วงไปดิ ไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ย เจ็บ เจ็บโดนเร่งเทิร์น สวยแล้ว เอาว่ะ ทะลุ โอ้โห แม่งลิงไม่ตาย ลิง ดูดี้ ดูดี้แม่งอึดมาก อ้าว ยกไป ยกกลับไม่โกง โอ้โห ล่วง ไอรีน อือหือ คิด โดนเร่งเทิร์น เฮ้ย เดี๋ยวลิโป้มันจะเร่งปะเนี่ย เอาเว้ย เร่งเทิร์นไปครับ นี่ไงตีลิง เรียบร้อย เอางี้เลยแหละ เอาว่ะ ว่ะ ทะลุว่ะ ทะลุว่ะ อืม เอามาพาด นี่ไง ทิ่มกันไปทิ่มกันมา เออ เอาดิ เอาดิ เออ โอ้โห แม่งรวมๆแล้วตีเก้าสิบ เฮ้ย มันตีเดี๋ยวมันตีติดอันนี้หมดเลยนะ ติดช็อตกันทั้งหมดอะทีเนี้ย โอ้โห แม่ง มันอึดมากอะ โอ้ย ยกโล่อีกแล้ว ดูดิกูยกมั่ง เออ เข้าไป นี่ตีคนละที เอาดี เฮ้ย รูดี้กูตีแรงกว่าว่ะ เฮ้ย แต่มันดูเลือดแรงอะ เอาไว้ทะลุ อืม เจ็ดร้อยเอาไปดิ เอาแล้วมันก็ติดอัมพาตอีก เอาเว้ย เอากูมันตีแรงอะ โอ้โห แล้วมันไปเร่งเจฟทำไม โอ้ย ติดสถานะ โอ้ย โอ้ย เอาดิ ทะลุ เอา เอาดิ สามต่อหนึ่งอะ เอาไงอะ เออ ถ้ามึงชนะ มึงก็เก่งไปแล้ว เช็คยากก่อน อีกรอบแล้วกัน รอบสุดท้ายแล้ว จะได้ไปหาประดับเดทสักที นี่ไงเดลโลน กี่ครั้งอะ กี่ครั้งวะ มันกันกี่ครั้งวะเดลโลนเนี่ย โอ้ยังไม่หมดเว้ย โอ้ยโดนช็อต ชิบหายแล้ว ตูม เจฟไม่โดนนะ มึงโดนเจฟกูแน่ ทะลุไปดิ สัตว์ ไม่ ไม่ทะลุว่ะ สองฮิต อืม ไปไปดิ รออะไรล่ะเพื่อน มึงระวังนะ มึงโดนทะลุ ทำไมมันต้องมาออกท่านี้ด้วยวะเนี่ย สวยละ เออ ตีกลับ โอ้โดนเร่งเธอน่ะ เฮ้ย ตายน่ะ อืม นั่นไง เตือนมึงแล้วนะเนี่ย อ้าว โดนลด damage ตีแบบไกลเลยอ่ะ โอ้ร้อยหนึ่ง นี่ไง โดนลดฮิตเข้าไป ช็อตไปดิครับ ล่วง ยูชินยังไง ยังไง ยูชิน ระวังนะ ไอรีนกูดุนะเว้ย ช็อตไปก่อนจ้า เอาไม่ติดด้วย เอาไงอ่ะ นี่ไง จิ้ม เฮียแม่งไม่มีท่าทะลุบัฟ <laughs> เออเอาใส่ให้หมด มีอะไรใส่อ่ะ โดนไฟหล่นตายนะครับ โอเค
Royals do it
จบไปแล้วนะครับ
elegantly.
กับการเล่นอารีนา
I knew you'd make it. Collect your reward.
กับทีม
Proceed to the next.
Seven Knights นะครับ กดรางวัลซะหน่อย โหอะไรวะเนี่ย ช่างมันแล้วกัน ก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันนะครับ ยังไม่ไปไหนกัน เพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้ฝึกงานนะ ก็คิดว่าคนดูอาจจะห่างหายกันไปนานเลย ไม่ได้ดูคลิปผมนะ ก็ยังยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะ แต่ว่าว่าจะหาเวลามาเล่นนะครับ
I'll show you the power of darkness.
ก็ยังไงผมก็ยังเป็นทีมคิดเหมือนเดิม <laughs> เออโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามมาก ยังไงก็ขอให้ติดตามกันเหมือนเดิม อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> โอเค ไว้ว่างๆจะมาลงอารีนากันอีกนะครับ อืม ยังไงต่อดีล่ะ เพราะว่าไม่ได้เล่นมานานแล้ว ก็อยากจะฝากนู่นฝากนี่กันสักนิดนึงนะครับ อ๋อ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาอัพมานะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนธีมด้านหลังได้นะครับ เนี่ย เปลี่ยนให้ดู แหม เป็นไง ข้างหลังเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ ไม่รู้อะไรละ พอละ <laughs> แต่คลิปนาน ขอบคุณมากครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ